เอาละครับกราบสวัสดีนะครับผม MalakaiCatGame นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Blade and Soul อีกแล้วนะครับกับการสรุปเนื้อเรื่องตอนที่ 11 นะครับตอนหลังๆนี้จะออกช้านิดนึงต้องกราบขอโทษอีกหลายๆรอบเลยนะครับเพราะว่าเนื้อหาของเนื้อเรื่องค่อนข้างซับซ้อนผมต้องใช้กระบวนการในการเรียบเรียงอย่างมากเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆนะครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดูตอนที่เราแล้วมานะครับสามารถกดตัวไอมุมขวาบนนะครับกลับไปดูตอนแรกๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะดูตอนนี้ไม่รู้เรื่องนะครับท่านผู้ชมคนไหนที่ได้ดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูความเดิมตอนที่แล้วนะครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับเราได้ไปที่หมู่บ้านฟ้าใสครับแล้วเราก็ได้พบจดหมายของซองมูยองครับจึงทำให้เราได้รู้นะครับว่าตราสีเงินอยู่ที่ไหนนะครับเมื่อเราได้ตราสีเงินไปแล้วนะครับเราจึงกลับเอาไปให้โซยอนฮวาแล้วเราก็ได้เจอกับมูซองนะครับและเยรังก็ได้เข้ามาช่วยเราไว้นะครับจากนั้นเราก็ได้ไปช่วยกิวดงครับกิวดงจึงบอกให้เราไปหาตราสีทองที่หมู่บ้านฮวารังนะครับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปเราไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราได้นำตราเงินกลับไปให้โซยอนฮวาเก็บไว้และได้ไปช่วยกิวดงจากกลุ่มสั่งลุยกิวดงจึงบอกให้เราไปหาฮวีโกที่หมู่บ้านฮวาลังเราจึงรีบเดินทางไปที่นั่นโดยทันทีเมื่อไปถึงก็ได้พบกับฮวีโกเราจึงถามไปว่าเจ้ารู้จักตราสีทองไหมฮวีโกจึงพูดขึ้นว่า
เจ้าคงหมายถึงตราสีทองคำที่สร้างขึ้นสำหรับท่านมูชินสินะ ชาวฮาวารังสร้างมันขึ้นมาเมื่อหลายร้อยปีก่อน ในสมัยที่ต้นเอลเดอร์บาร์กยังแข็งแรงอยู่ มันคือของขวัญสำหรับท่านมูชินเท่านั้น
เราจึงถามไปว่าตอนนี้ตราสีทองอยู่กับกลุ่มกล้วยไม้ไร้เงาใช่ไหมฮวีโกตอบ
ข้าไม่อาจรู้ได้ว่าพวกไร้เงามีมันอยู่หรือไม่ ข้ารู้แต่ว่าพวกไร้เงามีความโลภและยังยึดติดอยู่กับสมบัติของตนอย่างมาก ในสมัยก่อนพวกไร้เงาเป็นผู้จงรักภักดีต่อมูชินเป็นอย่างมาก แต่เมื่อทายาทของมูชินตายไป และอาณาจักรล่มสลาย พวกไร้เงาก็ได้ละทิ้งเกียรติยศของตน และหันหลังให้กับตระกูลมูชิน
หลังจากนั้นฮวีโกบอกให้เราไปหาเท่าร่างทรงที่ต้นเอลเดอร์บาร์กเขาเป็นคนซ่อมเครื่องจักรและเขาอาจจะช่วยเราได้เมื่อเราได้ยินเช่นนั้นเราจึงเดินทางไปที่ต้นเอลเดอร์บาร์กเมื่อไปถึงก็ได้พบกับเฒ่าร่างทรงเฒ่าร่างทรงได้บอกว่าตามคำทำนายของเขาจะมีคนนอกเผ่าผู้มีกลิ่นแรงผู้ที่กำลังตามหาตาสีทองจะมาช่วยเขาสร้างเข็มทิศขึ้นมาใหม่เราจึงถามไปว่าเข็มทิศมีไว้ทำอะไรเฒ่าร่างทรงจึงพูดขึ้นว่า
เข็มทิศมูชิน สร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ค้นหาทายาทของมูชิน เข็มทิศจะชี้ไปทางผู้ที่มีสายเลือดของมูชินอยู่เสมอ เข็มทิศอันเก่าได้หายไปเมื่อหลายปีก่อน ข้าต้องสร้างอันใหม่ขึ้นมาให้ได้ ก่อนที่จะมีคนพบทายาทมูชิน และนำไปสู่การใช้พลังแห่งมูชินในทางที่ผิด เจ้าต้องช่วยข้า
หลังจากนั้นเฒ่าร่างทรงจึงขอให้เราไปตามหาวัตถุดิบเพื่อจะมาสร้างเข็มทิศมูชินอันใหม่ สิ่งที่เขาต้องการคือขนของวิหกลี้ลับ และรากของต้นเอลเดอร์บาร์กและยังขอให้เราแวะไปดูเครื่องฟอกรากไม้ ถ้ามันทำงานล้มเหลว สัมผัสมรณะจะกลืนกินต้นเอลเดอร์บาร์กและจะตายลงในไม่ช้า เมื่อเราได้ยินเช่นนั้น เราจึงลงไปใต้ดินและได้ซ่อมเครื่องฟอกรากไม้ และเก็บรากของต้นเอลเดอร์บาร์กขึ้นมาได้สำเร็จ หลังจากนั้นเราจึงเดินทางไปที่รังของวิหกลี้ลับ และได้แอบเข้าไปเอาขนของวิหกลี้ลับออกมาได้สำเร็จ เมื่อเราได้วัตถุดิบครบแล้ว เราจึงเดินทางกลับไปหาเฒ่าร่างทรง และเฒ่าร่างทรงก็ได้สร้างเข็มทิศอันใหม่ขึ้นมาได้สำเร็จ เฒ่าร่างทรงจึงพูดขึ้นว่า
เข็มทิศทำงานแล้วมีปฏิกิริยาตอบสนองรุนแรงมากทายาทมูชินต้องอยู่ใกล้ๆนี้แน่นอน
เราจึงถามไปว่าเข็มทิศชี้ไปทางไหน เฒ่าร่างทรงตอบ
เข็มทิศชี้ไปทางด่านตรวจของมายองกักที่นั่นมีกลิ่นของชายที่ไม่ได้อาบน้ำอยู่เต็มไปหมดเจ้าจงดีใจไว้เถอะที่จมูกของเจ้าไม่ได้ทรงพลังเท่าจมูกของข้า
เมื่อเราได้ยินเช่นนั้น เราจึงเดินทางไปที่ด่านตรวจของมายองกัก เมื่อไปถึงก็ได้พบกับจินโซอา เราจึงเข้าไปคุย จินโซอาได้บอกกับเราว่าโซยอนฮวาพยายามจะออกจากโรงเตี๊ยม แต่เยฮารังไม่ยอมให้นางออกไป โซยอนฮวาจึงแอบหนีออกมาเพื่อจะไปตามหาตาสีทอง แต่ทว่าทหารของมายองกักได้ดักรออยู่และจับตัวโซยอนฮวาไป แถมตอนนี้กิวดงยังโดนพวกสั่งรุยจับตัวไปอีก เราจึงถามไปว่าแล้วตราสีเงินอยู่ที่ไหน จินโซอาตอบ ตาสีเงินข้าว่ามายองกักน่าจะได้มันไปแล้วข้าจะไปช่วยโซยอนฮวาเอง เจ้าไปช่วยกิวดงแล้วกัน เขาน่าจะถูกจับตัวไปที่ถ้ำของกลุ่มซังรุย เมื่อจินโซอาพูดจบ เราจึงรีบไปที่ถ้ำของกลุ่มซังรุยในทันที เมื่อไปถึงเราได้บุกต่อสู้จนเข้าไปถึงด้านในสุดก็ได้พบกับกิวดงกำลังคุยต่อรองอยู่กับยอวอน เราจึงเข้าไปคุย กิวดงได้บอกกับเราว่าการที่โซยอนฮวาถูกจับตัวไปเป็นความผิดของเขาเอง เยฮารังไม่ยอมปล่อยให้โซยอนฮวาออกจากห้อง แต่โซยอนฮวานางเป็นคนละอิสระ โซยอนฮวาจึงแอบหนีออกมาและโดนจับตัวไป และเขายังบอกอีกว่าตอนนี้เขาได้ทำสัญญากับยอวอนว่าจะมอบตราสีเงินให้เขาไปเพื่อแลกกับการช่วยเหลือโซยอนฮวาจากมายองกัก แถมยอวอนยังสัญญาอีกว่าจะไม่ไปละลานกลุ่มลูมังอีก เราจึงบอกไปว่าตราสีเงินสำคัญกับข้ามาก ข้าไม่อาจจะให้นางไปได้ง่ายๆหลังจากนั้นเราจึงหันไปคุยกับยอวอน ยอวอนจึงพูดขึ้นว่าข้าทำข้อตกลงกับกิวดงไว้แล้ว การที่จะช่วยเหลือเจ้าเด็กนั่นไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้ามายองกักยังเฝ้าประตูอยู่แบบนี้ข้าก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ เราจึงถามไปว่ามีอะไรให้เราช่วยไหม ยอวอนจึงขอให้เราไปที่ตลาดนินกาดและให้ดึงความสนใจของมายองกักไว้ กลุ่มสั่งรุยจะแอบบุกเข้าไป เมื่อเราได้วางแผนกับยอวอนเสร็จเรียบร้อยเราจึงเดินทางไปที่ตลาดนินกาดเมื่อไปถึงเราก็ได้พบกับมายองกักเราจึงเข้าไปคุยเพื่อถ่วงเวลาและถามไปว่าโซยอนฮวาอยู่ที่ไหนมายองกักจึงพูดขึ้นว่าเจ้าเด็กเหลือขอนั่นนะเหรอเล่นไปบอกทุกคนไปทั่วว่ามันมีตราสีเงินข้านะมีสายอยู่ทั่วทะเลทรายมรณะจึงไม่ยากเลยที่ข้าจะรู้และข้าก็ยังรู้อีกนะว่าเจ้าเด็กนั่นนะมันกำลังตามหาตราสีทองข้าถามอะไรมันไปมันก็ไม่ยอมพูดข้าเริ่มหมดความอดทนกับมันแล้วด้วยเราจึงถามไปว่าโซยอนฮวาอยู่ที่ไหนมายองกักตอบข้าจับตัวมันไว้ที่คลังเก็บของข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะใช้วิธีไหนจงทำให้มันพูดออกมาให้ได้ว่าตราสีทองอยู่ที่ไหนจากนั้นการโจมตีของกลุ่มซังรุยจึงได้เริ่มขึ้นเราจึงรีบไปที่คลังเก็บของเมื่อเราไปถึงเราก็ได้พบกิวดงอยู่ที่นั่นกิวดงจึงบอกกับเราว่าแผนของเขาล้มเหลวเขาเกือบจะช่วยเหลือตัวของโซยอนฮวาได้แล้วแต่มีชายคนหนึ่งโผล่ออกมาและจับตัวนางไปชายคนนั้นมีเข็มทิศอยู่ในมือเขาจับตัวโซยอนฮวาแล้วเข้าไปด้านในสุดของคลังเก็บของเมื่อเราได้ยินเช่นนั้นเราจึงรู้ได้ทันทีว่าชายคนนั้นคือมูซองเราจึงรีบตามเข้าไปด้านในเมื่อเราเข้าไปด้านในสุดก็พบกับมูซองเราจึงพยายามจะเข้าไปช่วยโซยอนฮวาแต่ทว่ามูซองใช้พลังจับตัวเราไว้จากนั้นรอยแผลกุหลาบดำก็ได้กำเริบขึ้นมูซองจึงพูดขึ้นว่า
ดูเหมือนเจ้าจะยังไม่รู้สินะว่าเด็กคนนี้เป็นใคร เจ้ามันโง่เหมือนอาจารย์ของเจ้าจริงๆ เด็กคนนี้คือทายาทของมูชินไงล่ะ เจ้าจงไปเอาตาทั้งสองสีมาให้ข้า ไม่งั้นเด็กคนนี้ตาย ข้าจะไปรอเจ้าที่ปีกแห่งมูชิน
เมื่อมูซองพูดจบเขาก็ได้หายไปพร้อมกับตัวของโซยอนฮวาหลังจากนั้นจินโซอาก็ได้เข้ามาพอดีจินโซอาจึงพูดขึ้นว่าในช่วงที่พวกเรากำลังสนใจการช่วยเหลือโซยอนฮวายองวอนได้แอบไปขโมยตราสีเงินจากมายองกักแล้วได้หนีไปข้าจะตามหาตัวนางให้เจอและจะแย่งชิงตรานั่นจากมือที่เยือกเย็นที่ไร้วิญญาณของนางเจ้าต้องแต่งเรื่องโกหกอะไรสักอย่างและไปเล่าให้มายองกักฟังและอธิบายเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นข้าจะตามล่ายองวอนไปที่ป้อมเขตกระดูกยักษ์เมื่อเราได้ยินดังนั้นเราจึงกลับไปหามายองกักเมื่อไปถึงเรายังไม่ทันได้พูดอะไรมายองกักโวยวายเรื่องตาที่หายไปและไล่ให้เราไปไกลๆเพราะเขาไม่อยากเห็นหน้าเราในตอนนี้หลังจากนั้นเราจึงเดินทางไปที่ป้อมเขตกระดูกยักษ์เพื่อไปพบกับจินโซอาแต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบจินโซอาแต่เราก็ได้พบกับขอทานชองอุนคนที่เราเคยเจอที่หมู่บ้านเงาโอ๊กเราจึงถามไปว่าเจ้าเห็นจินโซอาและยอวอนไหมขอทานซองอุนตอบ
ไม่มีวี่แววของคนที่เจ้าพูดถึงเลย แต่ข้าก็ได้ยินมาว่าคนของกลุ่มสังรุยพูดอะไรเกี่ยวกับหัวหน้าของเขาสักอย่าง ข้าได้ยินไม่ค่อยชัด พวกนั้นไม่ยอมให้ข้าเข้าไปใกล้ๆหรอก และข้ายังได้ยินมาอีกนะว่าเจ้ากำลังตามหาตาสีทอง ป้อมปราการเงาเป็นสถานที่ที่ดีนะ
หลังจากที่เราได้คุยกับขอทานซองอุนและเขาก็พูดอะไรที่เราไม่ค่อยเข้าใจเราจึงเดินทางไปที่แคมป์ของพวกกลุ่มสั่งรุยเพื่อหาข่าวและในที่สุดเราก็ได้พบจดหมายสั่งการของพวกกลุ่มสั่งรุยเราจึงเปิดอ่านได้ใจความว่า
ยอวอนโดนพวกเผ่ากระดูกจับตัวไปง่ายๆ นางไม่มีคุณสมบัติจะเป็นผู้นำอีกต่อไป ข้าทังหงขอประกาศว่าข้าจะขึ้นเป็นหัวหน้าคนใหม่และจะขอเปลี่ยนชื่อแคนจากกลุ่มสั่งรุยเป็นสหพันธ์ขารุยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เมื่อเราได้รู้ว่ายอวอนถูกพวกเผ่ากระดูกจับตัวไปเราจึงตามไปที่รังของพวกเผ่ากระดูกเพื่อจะไปเอาตราสีเงินคืนเมื่อไปถึงเราได้บุกต่อสู้จนไปถึงด้านในเราก็ได้พบกับยอวอนแต่สิ่งที่เราแปลกใจคือจินโซอาก็โดนจับอยู่เช่นกันเราจึงช่วยทั้งสองคนออกมาและได้ถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นจินโซอาจึงเล่าให้เราฟังว่าเขาไล่ต้อนยอวอนจนมาถึงที่นี่และโดนพวกเผ่ากระดูกโจมตีและถูกจับตัวในที่สุดแถมยังโดนพวกเผ่ากระดูกยึดตราสีเงินไปแล้วด้วยจากนั้นทั้งสองคนเอาแต่เถียงกันว่าใครเป็นต้นเหตุของการที่ถูกจับตัวในครั้งนี้เมื่อสองคนไม่ลงรอยกันการต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้นระหว่างนั้นเยฮารังก็ได้มาถึงพอดีและได้หยุดทั้งสองคนไว้หลังจากนั้นเยฮารังจึงพูดขึ้นว่าเวลาที่จะตีกันมีเยอะไว้ตีกันวันหลังได้ไหมตอนนี้พวกเจ้าช่วยข้าตามหาหลานสาวของข้าได้หรือเปล่าเราจึงถามไปว่าหลานสาวที่ว่าใช่โซยอนฮวาไหมเยฮารังตอบใช่โซยอนฮวาคือหลานสาวของข้าชายคนที่เจอพี่สาวของข้าก่อนตายต้องเป็นโซยังจังแห่งลูมังแน่ๆและอีกอย่างเข็มทิศมูชินก็ได้ชี้ไปทางโซยอนฮวาต้องใช่แน่ๆข้าค่อนข้างมั่นใจเราจึงบอกไปว่ามูซองจับตัวโซยอนฮวาไปที่ปีกแห่งมูชินเมื่อเยฮารังได้ยินเช่นนั้นจึงพูดขึ้นว่าข้าขอร้องพวกเจ้าทั้งสามคนได้ไหมเก็บความโกรธแค้นไว้ภายหลังตอนนี้ช่วยตามหาหลานสาวของข้าก่อนได้ไหมเราจึงตอบไปว่าเราไปไม่ได้ถ้าไม่มีตราทั้งสองสีเยฮารังจึงพูดขึ้นว่าแม้แต่เวลานี้เจ้าก็ยังหมกมุ่นอยู่กับพลังมูชินข้านึกว่าข้าจะเชื่อใจเจ้าได้แล้วแท้ๆเจ้ามันก็ไม่ต่างอะไรจากคนพวกนั้นหรอกเราจึงบอกไปว่าถ้ามูซองได้ตาทั้งสองอันไปเองโดยที่ไม่มีเราอยู่ตรงนั้นและเขาได้พลังแห่งมูชินไปพวกเราทั้งหมดจะตกอยู่ในอันตรายเยฮารังจึงพูดขึ้นว่าข้าเข้าใจแล้วมูซองไม่มีทางฆ่าโซยอนฮวาทิ้งแน่นอนเพราะเขาต้องใช้นางในการเปิดสุสานดีเลยเจ้าไปตามหาตาทั้งสองสีมาและเราจะไปพบกันอีกทีที่ปีกแห่งมูชินเมื่อเราได้ยินเช่นนั้นเราจึงบุกเข้าไปด้านในสุดเพื่อไปเอาตราสีเงินคืนจากพวกเผ่ากระดูกและในที่สุดเราก็จัดการตัวหัวหน้าของเผ่ากระดูกลงได้และได้ตราสีเงินคืนมาจากนั้นเราได้เดินทางไปที่ป้อมปราการเงาตามที่ขอทานซองอุ่นได้พูดออกมาเพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เรารู้เกี่ยวกับตราสีทองในตอนนี้เมื่อเราไปถึงก็ได้บุกต่อสู้เข้าไปด้านในจนได้พบกับหัวหน้าของกลุ่มกล้วยไม้ไร้เงาเราจึงตรงเข้าไปต่อสู้เพื่อแย่งชิงตราสีทองจนในที่สุดเราก็ชนะและได้ตราสีทองมาหลังจากนั้นเราได้มองเข้าไปด้านในก็ต้องตกใจเมื่อเราได้เห็นขอทานซองอุ่นอยู่ที่นั่นเราจึงเข้าไปคุยขอทานซองอุ่นจึงพูดขึ้นว่า ข้าคือหนึ่งในสามนักปราชญ์เหมือนกับสองคนที่เจ้าเคยเจอมาก่อนหน้านี้ อย่าปล่อยให้ภาพภายนอกและกลิ่นของข้าหลอกเจ้า ในที่สุดเจ้าก็รวบรวมตาทั้งสองสีได้ครบแล้วสินะ ข้าคิดว่านี่ก็ถึงเวลาแล้วที่จะปลุกปีกแห่งมูชินให้ตื่นขึ้นมา ความชั่วร้ายกำลังคืบคลานเข้ามา เจ้ารีบไปเถอะอย่ามัวเสียเวลากับข้าอยู่เลย เมื่อเราได้ยินเช่นนั้น เราจึงรีบเดินทางไปที่ปีกแห่งมูชินในทันที เอาละครับผมก็จบไปกันแล้วนะครับกับตอนที่ 11 นะครับเป็นไงเพื่อนๆนะครับเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะครับแล้วผมก็รู้นะครับว่าเพื่อนๆอยากจะดูตอนที่ 12 กันแล้วใช่ไหมนะครับรอกันสักนิดหนึ่งนะครับผมจะรีบทำออกมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับช่วยกระทืบไลค์ให้ผมหนักๆเหมือนเดิมนะครับที่ผ่านมาต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจผมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe ช่อง MalakaiCatGame นะครับผมรับรองได้ว่ามีคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนๆชมแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ผมต้องไปก่อนนะครับไว้เจอกันตอนที่ 12 ในเร็วๆนี้กราบสวัสดีครับ